ตาเห็นรูปจิตเรามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีสติรู้ทัน หูได้ยินเสียงนะจิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีสติรู้ทัน จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสจิตเกิดความเปลี่ยนแปลง ให้มีสติรู้ทันใจเราไปคิดจิตมีความเปลี่ยนแปลงให้มีสติรู้ทัน เปลี่ยนแปลงบางทีเราก็เห็น ตัวเวทนา ว่าจิตตะกี้เฉยๆเอาตอนนี้มีความสุข จิตตะกี้มีความสุขตอนนี้เฉยๆจิตตะกี้เฉยๆตอนนี้มีความทุกข์เลยนะ เลยเห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน หรือดูตัวสังขารก็ได้ จิตทีแรกก็เป็นบุญเป็นกุศลอยู่ อยู่ไปช่วงหนึ่งกลายเป็นอกุศลไปแล้วพลิกไปพลิกมานะ เอาความแน่นอนอะไรไม่ได้ อย่างเราเห็นเด็ก ซน ออกไปวิ่งเล่นข้ามข้างถนน เราเกิดความเป็นห่วงนะสงสารมัน มีความกรุณาเกิดไม่อยากให้มันไปวิ่งข้างถนนห้าม ห้ามแล้วมันไม่ฟังนะเราโกรธนะ นะกุศลพลิกเป็นอกุศลไปแล้ว แล้วเราก็สังเกตตัวเองให้ดีนะ อ่านใจตัวเองไปทุกขณะทุกขณะเท่าที่ทำได้ อันนี้เรียกว่าการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน